1 ล้านวิว กับงานเพลงจบแบบเท่ๆ ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินหนุ่มมาดโก้โจยมนิล
มือเจ้ากินดอกไอสิห้องใส่งานว่าผู้หญิงคนนั้นเคยทำให้เสียใจเคยตัวเคยต้มเคยแอบไปมีผู้ใหม่เคยเป็นคนหลายใจหักไผบ่หักจริงสิสาบสิแสงให้เจ้าถือเขาทิ้งเพราะในชีวิตจริง มันจบบ่เท ดอกเด้อนะ เสียงเสียงเสียง มาแล้วมาแล้ว ขอเสียงคนโสดนะครับ ฟังจากต้นฉบับเลยครับจบแบบเท่ๆครับ ไม่มีคู่ชูมือเลยครับ ใส่กันห้องครับ โง่ในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่ยื้อใจ บ่ให้เจ้าลา เหตุดีนำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อลาแพงป่านด้วยตา เจ้ายังนอกใจ มือเจ้า เหตุผลอยู่ลาได้ข้าวขาดอกกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่าลากลายเป็นโต มือเจ้าไปดี แม่นเจ็บสำได้กันใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ ซอยกันห้องครับ จบแบบเท่ๆยินดีนำน้องกับเขา มือเจ้าเอาเศร้าลง ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นสุขจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอาจสิกลุ่มหัวใจ สำได้ สุดยอดอีหลีครับ มื้ออื่นวันที่16ขอเสียงคนที่ถึงเลขเนี่ย น่ารักมากมายครับ เฮ้ เฮ้ มือเจ้าสิไปกับพ่อเข้าใจเหตุผลอยู่ลาได้ข้าวขาดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่าลากลายเป็นโต เมื่อเจ้าไปดี แม่เจ็บสำได้กันใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีรับเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเวย์ความหักสองเฮายินดีน้ำ องกับเขา มือเจ้าเอาเศร้า ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเธอให้เย็นให้สุข จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจ สำได้ ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่ม หัวใจ สำได้ เสียงเสียงเสียง จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเวย์ความหักสองเรายินดีน้ำน้องกับเขา มือเจ้าเอาเสาลงลง ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มสิกลุ่ม หัวใจ สำได้ แดนเซอร์กรี๊ดหน่อย เฮ้ สวดสวยให้แดนเซอร์ผมนะครับ
จกเปียกเล่ยางออกจนเซ่ปานคนเมาเหล่ายินดีน้ำนองกับเขามือเจ้าเอาเขาไปสู่
เอาเจ้ายังมีชีวิตอยู่บ่ยายแหลม
สุเฮพอสุไปเผาบ่ ผู้อื่นออกมาคือบ่เฮ็ดจังหวะนี่ไม่ยัง
เราอารมณ์บดีมือนี่เสียจากพันบังไฟมือนี่เสียจากหมื่น
ว้าย โยโต
ผิดกันกับเมียซูมือบังไฟ
โยโต
ให้จูดซูมือ
เอาขอบคุณนะผู้ให้รางวัล
พี่ดอกคือมาหลายแท้คือมาหลายแท้
ขึ้นหอดใจแหลมขึ้นหอดใจแหลม ใส่ไหมใส่ไหม
บอ
โอ้ย
ดีใจครับวันนี้ขอบคุณไปยังผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับบริษัทกับคุณศรีสุขครับปุ๋ยบริกุตารุ่งอรุณโสมเกาหลีตังกุยจับนะครับสมโอทีชีวิตโอเลย ครับแล้วก็สมุนไพรอิงออนนะครับแล้วก็ซีรีส์วิว ซีรีส์เกาหลีอีสานครับแล้วขอบคุณไปยังเฮียแดงด้วยนะครับสุขสมการค้า สนับสนุนนะครับน้ำดื่ม100 แพ็ค นะครับเฮียแดงกับว่าวันนี้ ครับขอบคุณกำนันกงกำนันแกะด้วยนะครับ สุดยอดอ่อนซ้อนอีสานน้ำเด้ออ่อนซ้อนอีสานน้ำกำลังใจนะครับ สุดยอดอีหลี หักแพงกัน พี่ไงกับมาในอีสานไต่ .com เด้
ขาดว่าได้วันเกิดเดียวกัน วันที่
แมน
30 มิถุนาวันนี้ยกยอดมา Happy Birthday นะครับบอสโจและก็น้องอุ๋งอิงด้วยนะครับพร้อมทีมงาน
ครับที่ขาดบ่ได้เลยครับวันนี้น่าจะทุบสถิติในการเปิดวงปิดวง
ครับ
คนเยอะที่สุดสาวน้อยเพชรแพงตั้งแต่ตั้งวงมาเลยครับบอกขอบคุณนะครับลำลำลุยด้วยครับ
เสื้อ100ตัวของทีมงานขอบตาดำจะให้บอสโจ
อันนี้ที่ขอบตัวดำ
แจกไปด้วยร้องเพลงไปน้ำเลยครับ
แมนร้องเพลงไปนำ ขอเสียงคนโสดนะครับ คนบ่มีผัวเด้อ คนบ่มีครูอยู่ท่านใด
บ่มีผัว
คนจะได้ผัวเพิ่มล่ะ
เท่าเสาจังห่านพี่เด้อเท่าเสาจังห่านพี่เด้อ
พูดแล้ว โอ้ย
อยากได้ผัวเพิ่ม พอแล้วสูบอยู่
ยกมือใบยิ้มปุ้ยปุ้ยกับสิบันเมียเขาเลยเหรอเนาะ ลงมักเมียเขา ขันเราก็อยากคนได้ยิน ขอบคุณเสียที่มันขอบตาดำนะครับ ยาวไปแล้วเจ้าพี่ มวนแล้วมวนแล้วพี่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  พี่พี่พี่ ลงหากลางห้องถึงมาก่อนว่าเจ้ามีผัว ปักจิตปักใจเจ้าเขามัวที่หน้าตอนตัวคือสิบอทัน ผู้สาวมีผัวแล้วบังมุมได้ก็สวยลาวันหัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่นเมื่อแจ่มจันทร์ส่งสายตามา อยากเข้าไปหาย่านคนเขาด่าว่าเฮามันสวยย่านถือลูกมือของผู้เป็นผัวบ่อยากให้สัวคือชิดเอาไว้ หากบอกกล้าบอกได้แต่เก็บขังเอาไว้ภายในกฎหมายวางออกบ่มีข้อใดปิดชูทางใจบอกพี่ดอกนา เอ้า อารมณ์มากเมีย ขันเบา เอ้า ไอ้จับต้องเกินกิน ปล่อยความเหงา บัดยามชิดหอดชิดไปในใจ ยามผิดกับผัวอยากเข้าไปปลอบได้แต่กินซื่อๆนั่นบอกบอกกล้าเสียยานปีนต้นเงี้ยว ว่าชู้ที่ถ้าหากวันใด ผัวเจ้าเปลี่ยนใจ ออกห่างการดาให้ชิดเห็นคนอยู่นอกสายตาอยากจะอาสาเบิ่งแงงลูกเต้า ซอยเจ้าเหตุสร้างน้องเป็นแม่ อายก็เสียว เรื่องอดีตอายบอกเคยเว้ายินดีครับเอาแม่เจ้าเคยมีผัว มีผัวแล้วอายก็บ่ว่าเพิ่นว่า เฮ้เฮ้ เฮ้ ลงมักเมียเขา ขันเบาก็อยากเขาได้ยินเอ้า จับต้องเกินกินเอ้ยก่อนความเหงา บัดยามชิดหา ชิดไว้ในใจ ยามผิดกับผัวอยากเข้าไปปลอบเอ้ยได้แต่กินซื่อๆนั่นบอกบอกกล้าเสียงยานปีนต้นงิ้วว่าชู้ที่เอ้า ถ้าหากวันใด ผัวจะเปลี่ยนใจ ออกห่างกันดาให้ชิดเห็นคนอยู่นอกสายตาอยากจะอาสาเบิ่งแงงลูกเต้า ซอยเจ้าเฮ็ดสร้างน้องเป็นแม่ห่างอายก็เสียว เรื่องอดีตอายบอกเคยเว้ายินดีฮับเอาแม่เจ้าเคยมีผัว แม่ห้างแม่ห้าง Let's go let's go Hey hey ฮิฮิฮิ เอ้า ปลื้มใจจังมาเจอแม่ห่างกันจากเต็มตาหลดนั้นนะอายุเอาไว้เลยมันคือสาวสองหน้าตาท่าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์เป็นกองของเดิมเขายังกดรองปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
เจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้
จากกันและจับติดใจบอกไหนแล้วก็ดูอวกขึ้นไฟของหลายแหลกลานตาไฟและพันพัวพันลายเดแม่ห้างมหาเสน่ห์เทโกสาวๆนักเรียน
แม่ห้างจังเจ้า สาวเรียนพอ
โอ้น้อไอ้คือต่อจากกันสาวแม่ห่างคนงามกำแพงเอ่ยเคยมีแฟนจะตามมาธรรมดาละเกินแล้วนางนั้นเอ่ยเคยแปวเคยปอดกับพ่อว่าเป็นตาคาถ้าใครห่างจะไม่ก็บ่ฟังได้ดองเอ่ยไอ้บังเสยแม่ห่างคนไทยสบายใจบรุษไกได้พูดได้คุย ว่าสวยสวยถึงสมบัติตัวผู้เลยเนาะเดี๋ยวเย็นพี่เป็นแม่ห้างจะบ่ได้ห่างคือกันพอประสบการณ์ตรงมาพอตัวพี่น้องก็เลยนิยม
นิยมนิยมพี่แสนนิยม
จากแลจะรุ่นอยากลองอยากจองและผู้สร้างสมแม่ห้างเป็นสาวตะกบเป็นยังไงล่ะฮะสำหรับแก้วตาถึงมีรอยที่ผ่านมาว่าเป็นปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีปัญหา
กับเอ้ยโอ้สาวแม่ห้างนางมีดาวมีดีลีเดอร์สมประการนั่งนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการพอเคยทุกชอทุกชอทุกชอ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 ทุกชอทุกชอชอชอฉันบนว่าไงฉันบนว่าไงเวที เวทีนักฟ้าเวทีนักฟ้าจอให้บ้างแน่ เฮ้ยถูกจอถูกจอถูกจอจอจอถูกจอถูกจอถูกจอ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  ได้ แม่ห้างชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาบ้านได้มาพบนวลน้องสุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี ถูกจอถูกจอถูกจอจอจอโดนไก่มาไล่คนกระทังจากสร้างมันบ่ห่างสักกะทอได้น้องพี่ อย่าพ่วงชีวี จับแม่ห้าง จากแลรุ่นอยากลองจะจอนผู้สร้างสมแม่ห้างเป็นเสาตะคุบเป็นอย่างในลาสแล้วแก้วตาซึ่งมีรอยที่ผ่านมาบอกเป็นปัญหาใดๆเลย กับเอ้ยโอ้สาวแม่ห้างนางมีดาวมีดีลีเดอร์สมประการนั่งนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการพอเคยทุกจอทุกจอทุกจอจอจอฝั่งนี้ว่าไงฝั่งนี้ว่าไงเจลิลี่เจซาซา เอาเต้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 า เด้าสักไหนกับบอลหลุดเด้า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 สักไหนกับบอลหลุด เคยถูกจอโดนไงมาหลายคนก็ตามสร้างมันบ่พังจะสร้างมันบ่ห่างสักกะทอได้น้องพี่ อย่าพ่วงชีวี กับแม่ห้าง เฮ้ สวดสวดครับ อยู่น้ำกัดจนสอดแจ้งเด้อพี่น้องเด้อ ปรบมือให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ สุดยอดครับ ขอบคุณท่านผู้กำกับนะครับ ย้ายมาใหม่ นะครับ สุดยอดมากเลย แล้วก็ท่านรองเนาะท่านก็ย้ายมาใหม่ด้วยกัน สุดยอดเพิ่นหักหมอลำเพิ่นหักหมอลำ บอกคือคนเก่าตะกี้
ไว้จะเว้าแห้งหลายเพิ่นไปแล้ว
เอา ก็มีหลายห่านแท้
โอ้ยผู้นี้มันแต่หัก
ขอบคุณทีมงานของเดือนเพ็ญอำนวยพรทีมงานสรสา
พี่สรสาปาแปรน้ำ
มอบเวทีมาให้สองเวที
แมนครับ
สรสา
พี่กี้คลิปคอมช็อปน้ำจอ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ ระบบเสียงช้างมิวสิกช้างออดิโอ
ขอบคุณเฮียอ้วนด้วยนะครับ
เฮียอ้วนเจ้าของ
ด้วยครับขอบคุณเฮียยันนะครับสายอุบลสายันซาว
นี่ล่ะ
นี่ บวกผนึกร่วมกันในฤดูกาลนี้
ที่ขาดก็ได้อีกเด้ เจ้าของสถานที่ดำนะครับพญชาวลิตเนาะแล้วก็ท่านกำนันสุระนะครับพร้อมกับทีมงาน พยาบาลทุกๆหมู่บ้านครับบอกว่าสิเป็นพยาบือน้ำเด้
ผู้ใหญ่บือน้ำลืมเราก็ได้
อดีตเนาะเอาช่วงนี้ครับพี่น้องครับเฮาสิภาพพระเอกเฮาลงไปหาพี่หาน้องครับไม่ใช่เป็นการเลี่ยอะไรนะครับแล้วแต่กำลังศรัทธาเหมือนแถวบอยวังเว้นเด้
เป็นงานการกุศลด้วยนะครับเงินทุกบาทเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับเฮาสิมอบให้กับ
ชมรมบ่ได้บังคับและแต่ศรัทธาพี่ศรัทธาเนาะ
เราจะมอบให้กับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลแพงเพื่อที่จะใช้ออกตรวจเหตุ
แมนครับ
เบิ่งแง่งความปลอดภัยของพี่น้องชาวตำบลแพง
แล้วแต่กำลังใจ
ใช่เอามาแล้วไดมอนด์ลูกไส้พญายไหมมาแล้ว อังเปานะครับพร้อมด้วยผู้ใดหลียุนมุ่งมัน โอ้เบาเอกเตยล่านาลาคอนเทนต์ครับเบาต้นยุดเจทางนั้นทางนี้เด้ อ่ะใครพร้อมลงไปข้างล่างลูก
ใช่ย่างไปซาซา
ไปซาซาหาพี่หาน้อง
เปิดวงเนี่ยมันสิชวนพี่น้องไปร่วมทำบุญน้ำกันอยู่ วัดเจดีย์เด้เจดีย์วัดโนนอมแก้ว
ครับผม
สีผ้า FC สาวน้อยไป
ร่วมกันสั่งร่วมกันสั่งร่วมกันต่อก็เจดี
ขอบคุณมีมือนี้เลยกระเพาะนะครับแฟนคลับ FC ที่ขาดไม่ได้ก็คือคุณพ่อคุณแม่
ครับ
นะครับพอสงกรานต์น้ำวงศาแม่สุภาพน้ำวงศาอีแม่ข่อยอีพ่อข่อยเรายิ้มอยู่ทั้งฟ้าแล้วล่ะ
ยิ้มพังใครมันยุ่งมือนี่ไห้แล้ว
ขอบคุณปู่สนชัยนำ
ครับผม
ที่ขาดไม่ได้ครับขอบคุณเทวดาฟ้าฝนบ่ตกจักเม็ดเลยพี่น้องครับ เอาย่างไปจะซาปะสิลงไปหาพี่หาน้องอยู่ได้บ่เนี่ย
พระเอกเข้าลงไปปามดไปเตรียมอุปกรณ์
เอาอย่าง
แล้วตะกี้สถาได้พี่น้องเรือบาทเบี้ยสลึงบ่ได้ว่ากันนะครับเงินทุกบาทมอบให้กับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลแพงใส่ออกตรวจเหตุพี่น้องเนาะนะครับทุกบาทได้จะแกล้งบนเวทีอ่ะหัวหน้าส่งมอบความสุขกับงานผลงานเพลงสา
ก่อนอื่นฟังไงแหลมห้องสายปีสายใจประกาศเอาเลย
ได้ร้องแท้ละใจเย็นๆเจ้าอย่าเฝ้าให้พี่น้องทำบุญก่อน ขอบคุณแอนจิบมุ้งลวดด้วยนะครับ 5,000 บาทนะครับเดี๋ยวถากะคุจักหน่อยก่อน ถากะคุจักหน่อย พี่น้องมาหลายนะครับ ตอนนี้กำลังทยอยมาเรื่อยๆอยู่ดิ
ครับ
หน้าประตูเนาะ
เพิ่นมาแจ้งบอกว่าทางนอกยังเข้าบ่ทันได้อยู่บักหลาย
แม่นครับ
สังกะสีหยับได้อีกบ่พ่อแต้ม
ปาด แล้วยักสังกะสีบ่ดิ
ไปสังกะสี
ไป นุ่มโจเนี่ยแหละสิลงเองเลย
ครับ
หลายคนบอกว่า โอ้ย พ้อแต่ในยูทูบเนาะ
ลงซื่อไหนล่ะบัดที่นี่
นี่ละ ลงนี่ละ
ขออนุญาตแทรกตรงนี้เลยนะครับ
ครับ เอาอาจารย์ครับ ดนตรีมาครับ แล้วแต่กำลังใจครับ เอาใส่ในคุนี่ละ ถือว่าซอยเหลือนะครับ ครับ โอ้ 500 บาทเลย เอามา มา มา แล้วแต่กำลังใจครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ อยู่ดีมีแฮงกันครับ FC สาวน้อยแพงครับ